รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันประชาชนสีส้มเนี่ยแม่งทำลายระบบนิเวศการเมืองเก่าๆหมดแม่งทุบทุกอย่าง ทุบทุกอย่างของการเมืองเก่าและอนุรักษ์นิยมทุบชิบหายหมดเลยไอ้พวกแก่ๆเฒ่าๆทั้งหลายไอ้พวกซื้อเสียงบ้านใหญ่อะไรต่างแม่งงงไปไก่ตาแตกเลย เพราะการแพร่ระบาดของพรรคสีส้มนี่แม่งไวมาก ทำลายระบบการเมืองเก่าบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่หมดเลยนะครับนะแบบที่คุณชอบว่าตรงใจกับผมที่ผมพูดเมื่อวานเนี้ย นะเขาบอกแล้วต้องใช้ไซยาไนด์ ถ้าจะฆ่าปลาหมอคางดำปลาหมอคางส้มนี่ยากแล้วไม่รู้จะใช้เครื่องมืออะไรยุบพรรคแม่งก็ไม่กลัว นะครับยุบแล้วก็ยุบอีกอันนี้หมอก็ลงก็จะไปยื่นยุบอีกนะครับ ยุบพรรคประชาชนโดยอ้างว่าทำผิดกฎหมายพรรคการเมืองอะไรก็ว่ากันไป นะครับคือตอนนี้อนุรักษ์นิยมหรือคู่แข่งทางการเมืองหรือการเมืองเก่าแม่งเหลือทางเดียว แม่งเหลือทางเดียวในการจะเอาชนะ พรรคส้มได้คืออะไรนะครับยุบพรรคเพราะฉะนั้น มันก็จะมีพวกนักร้องต่างๆออกมามากมายทยอยกันมาอ่ะมึงไปยุบพรรคมึงไปยื่นกกตมึงไปยื่นผู้ตรวจการมึงไปยื่นปปชคือทำยังไงให้แม่งยุบพรรค วิธีการชนะพรรคสีส้มมีทางเดียวคือยุบพรรคมันใช้กลไกกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้กับอนุรักษ์นิยม เพราะอะไรเพราะถ้าลงเลือกตั้งให้ประชาชนตัดสินเนี่ย อำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชนประชาชนก็จะเลือกพรรคส้มกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพวกอำนาจเก่าอนุรักษ์นิยมมันไม่มีทางสู้ มันรู้อยู่แก่ใจว่า คนในแผ่นดินไทยไม่มีใครเอาไอ้คนพวกนี้แล้ว เหลือทางเดียวครับในการเอาชนะคือยุบพรรคแม่งไปครับ การยุบพรรคก็เหมือนกับแบบเวลาสมัครนายกอบจ เราสู้เขาไม่ได้ นะครับจ้างมือปืนไปยิงการยุบพรรคก็เหมือนกับการประหารชีวิตทางการเมือง นะครับก็คืออย่างต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเขาเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะสู้ไม่ได้ปุ๊บไปไงจ้างมือปืนยิงแม่งตายจบเสียเงินค่ากระสุนค่ามือปืนจบ หลังจากนั้นเหลือเราคนเดียวเพราะจบไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็อนุรักษ์นิยมและบ้านใหญ่ทั้งหลายก็มีทางเดียวในการที่จะสู้กับพรรคส้ม ก็คือการยุบพรรคทำทุกอย่างร้องเรียนแม่งทุกวัน นะ นักร้องก็มาจากนักร้องอาชีพนักร้องรับจ้างนักร้องสมัครเล่นพวกหิวแสงเต็มไปหมดแต่ที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกหิวแสง นะมาถึงก็มายื่นยุบเลย เอกสารอะไรไม่มีครับตัดข่าวบ้างตัด TikTok บ้างแนบมาแล้วก็ร้องเนี่ยพวกหิวแสง แล้วก็พวกรับจ้างมานะเป็นนักร้องรับจ้างมากับอีกพวกหนึ่งพวกขี้แพ้เขาเรียก loser ขี้แพ้ลงทุกครั้งก็แพ้ ไม่กล้าลงสมัครเพราะลงทีไรก็ไม่ได้คะแนนเสียง นะครับ ก็คือจะลงเลือกตั้งก็แพ้ก็เลยใช้วิธีการอะไรนะยุบพรรคแม่งครับเตะตัดขาร้องที่นั่นร้องที่นี่อะไรต่างๆขนาดกกต.เขาบอกว่า พรรคประชาชนสีส้ม นะครับไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะครับเขาบอกแล้วนะสำนักงานสาขาสี่ภาคก็ครบก็ยังไม่สนใจครับยังไงผมต้องยื่นครับเนี่ยนะ มันก็ได้แสงได้พื้นที่สื่อได้อะไรต่างเขาเรียกว่าเป็นพวกหิวแสงหรือเปล่าเราไม่รู้ เราต้องไปถามเขาว่ามันก็เวลาออกข่าวยุบพรรค ประชาชนเนี่ยสีส้มเนี่ยมันก็เป็นไงเป็นข่าวมีพื้นที่นะเปิดไปช่องไหนก็เห็นหน้าไปแล้ว อันแน่ อันแน่มาอีกแล้วครับนะคือการไปร้องยุบพรรคเนี่ยมันก็ทำให้มีแสงคนก็เห็นหน้ามันอ้าวมาอีกแล้วครับเจ้าประจำครับชุกรู นะครับขาดไปคนเดียวที่ยังไม่ได้ยื่นคือใครครับพี่ศรีสุวรรณพี่ศรีสุวรรณช่วงนี้ก็ต้องเก็บอาการหน่อย เพราะว่าแฉไปแฉมาเงินติดรั้ว พอเงินติดรั้วเนี่ยมันก็เลยไปไงติดข้อหาเข้าไปด้วยโดนแจ้งข้อหาอยู่พี่ศรีเงินติดรั้วช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ไปร้องยุบพรรคไหนอะปกติเนี่ยงานแบบนี้งานแบบนี้งานปราณีตแบบนี้นะครับต้องพี่ศรีนะงานปราณีตเนี่ย งานปราณีตต้องพี่ศรีตอนนี้พี่ศรีไปดันไปเงินติดรั้วพอเงินติดรั้วก็บารมีก็น้อยลงอ่ะ ก็บอกแล้วแฉไปแล้วก็อย่าไปให้เงินติดรั้วแฉระวังหน่อย คลิปส่งคลิปเสียงจะพูดอะไรระวังโดนเขาอัดเทปไปหมดอ่ะ พี่ศรีก็เลยกลายเป็น เจอเงินติดรั้วเจอคลิปเสียงเจอแชทเจออะไรเข้าไปก็ โดนตำรวจสั่งฟ้องข้อหา นะตบทรัพย์ตบอะไรต่างๆตอนนี้เรื่องอยู่อัยการนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ศรีนะครับ ถ้าทำผิดก็รีบสำนึกรับสารภาพไป แต่ถ้าไม่ทำผิดพี่ศรีก็สู้ไปนะครับในชั้นนี้พี่ศรียังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใหญ่ นะครับคนเราเนี่ยครับ นะถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช่ทองแท้นะวันหนึ่งมันก็ลอกครับ นะทองถ้ามันไม่ทองแท้วันหนึ่งก็ลอกครับ อย่างพี่เดเนี่ยแม่งของแท้เลย นะพี่เดเนี่ยไม่มีลอกไม่มีอะไรเพราะอะไรเพราะพี่เดแม่งตรงไปตรงมา พูดอะไรคิดอะไรก็พูดมาเลยตรงไปตรงมาไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอยากด่าใครก็ด่าแม่งไปเลยนะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ต้องมาทำเป็นดัดจริตเป็นสายวัดธรรมะ เป็นทนายสายเทพอะไรต่างๆรับว่าความเฉพาะคนที่ถือศีลกินเจ ถ้ามึงเป็นทนายมึงรับว่าความเฉพาะคนที่ถือศีลรับว่าความเฉพาะเจ้าว่า นะ นักพรตนักบวชใครจะมาจ้างมึงคนเป็น พระเป็นเจ้าคนถือศีลกินเจแม่งก็ไม่มีคดีอะไรนะแล้วจะเอาที่ไหนกินไหนแดกล่ะครับอย่าลืมนะทนายแม่งต้องกินต้องใช้ต้องแดกต้องใช้ ลูกน้องกูก็แม่งเยอะแยะ สำนักงานก็2ที่3ที่ค่าน้ำค่าไฟค่าไวน์และไหนอาหารหมาอีก นะไอเฮงไก่ไรอีกนะแม่งก็กินจุซะด้วยเฮงไก่ไรเนี่ย นะกินทีละเป็นกระสอบ แล้วก็ไอโชคไอดีอีกหมาพันบางแก้วอีก4ตัวที่รัชดา36เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องไปดัดจริตหรอกเราเป็นนักกฎหมายทนายความก็โจรมาจ้างก็รับ ผู้ต้องหาก็รับ ผู้เสียหายก็รับเรารับหมดอ่ะ ทุกคดีอ่ะบางคนบอกโอ้พี่เดเลือกคดีหน่อยเลือกแล้วจะเอาที่ไหนเอาเงินที่ไหนมาซื้อไวน์อ่ะ ไวน์ขวดละ 3-4 พันขวดละหมื่นบางวันเราอยากจะกินขวดละ 50,000 เนี่ยเราจะเอาตังค์ที่ไหนใช้อ่ะ เราก็ต้องเอาตังค์ที่โจรเขามาจ้างเราเนี่ยเราไปซื้อขวดละ 50,000 พอกินเข้าไปแล้วมันไงลื่นคอ พอพูดถึงวายเนี่ยเหมือนแม่งจะลงแดงเลยเนี่ยพี่เดนะคือชีวิตพี่เดแม่งตรงไปตรงมาไม่ใช่แบบโอ้โห เป็นทนายสายธรรมะ พอพูดถึงธรรมะพอโพสต์เสร็จเปิดบัญชีรับบริจาค นะครับยังไงช่วยบริจาคให้ทางสำนักงานของเราด้วยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นะเป็นลักษณะ พุทธพาณิชย์หรือเปล่าวันๆก็เข้าวัดนั่งสมาธิแต่เปิดบัญชีรับบริจาคอย่างเงี้ย พี่เดไม่ทำหรอกถ้าพี่เดทำนี่แม่งได้ตังค์เยอะนะเพราะ FC พี่เดเลยแม่งต้อง2.5 ล้านนี่จะ2.6 ล้านนะ เดี๋ยวพี่เดก็แบบเวลาจัดรายการเนี่ยก็เลขบัญชีพี่เดนะโอนมาตามนี้เลยจ้า นะพี่เดก็บอกเนี่ยโอนมาตามเลขบัญชีดังต่อไปนี้นะจ๊ะ นะวันๆนี่กูได้ค่ากับแก้มค่าวายเยอะเพราะคนที่เชื่อกูก็มีนะ ถ้ากูจะทำมาหากินหาแดกแบบนั้นกูว่าน่าจะได้เยอะนะวันๆแต่กูไม่เลือกทางนั้นอ่ะเพราะการกระทำแบบนั้นมาแสดงให้เห็นว่า เป็นขอทานถ้าเกิดพี่เดจะให้คนรับบริจาคนะพี่เวลาจัดรายการพี่เดก็ถืออะไร ถือขันดีกว่า กะลาก็ได้FC วันนี้ขอข้าววายสักหน่อยนะ ไม่เอาผมเป็นคนไม่ดัดจริตครับ เข้าวัดเข้าวาโพสธรรมะ แต่รับบริจาคอันนี้ มันขัดแย้ง นะ นะครับคือผมตรงไปตรงมาใครเดือดร้อนไม่ว่าคุณจะไปโกงครับนี่เมื่อวันก่อนก็ นะข้าราชการที่ไปทุจริตเขาไปตกทรัพย์เข้ามาเขาก็มาจ้างว่าความผมก็ทำแต่ผมว่าความไปตามพยานหลักฐาน เนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่าตกทรัพย์บ้างอะไรบ้างผมทำหมดเนี่ย นะแต่ว่าความไปตามหลักฐานตามพยานหลักฐานเพราะถ้าเขาไม่จ้างผมก็ต้องจ้างคนอื่น เพราะฉะนั้นก็มาจ้างเราเราก็ได้มีเงินไว้เท่าไหร่จ่ายค่าน้ำค่าไฟอาหารหมาและค่าไวน์สเต็ก นะอาหารอิตาเลียน พูดแล้วแม่งน้ำลายไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใครคนชั่วคนดีอะไรได้หมด นะโกงกัน ในวงพนันจำได้ไหมที่ อะไรวะ ลาดกระบังเดี๋ยวเขามาอาทิตย์นี้เดี๋ยวเขามาจ้างพี่เดช นะครับนะเขาเล่นการพนันแล้วโกงมา10 ล้านที่ออกรายการโหนกระแสเดี๋ยวเขามาจ้างพี่เดชพี่เดชก็ได้ตังค์ใช้เงินก็มาก็เอามาทำอะไร ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟเงินเดือนลูกน้องแล้วก็จ่ายไปซื้ออาหารหมาให้ไอเฮงกินเพราะไอเฮงนี่แม่ก็แดกอยู่แล้วแดกกระพ้น แดกไปแดกมาไม่รู้มันจะแดกหลังคาบ้านไปด้วยหรือเปล่า นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็มีเขามีตังมาก็จ้างเราเอาตังมาจ่ายแล้วก็รับจ้างใครจ้างหมดไม่มีใครทำบางคนบอกว่าสำนักงานเราไม่ทำนะ เราเป็นสำนักงานสายธรรมะ นะ คดีฉ้อโกงไม่เอาอะไรต่างมาเลยจะไปโกงใครก็มาหาพี่เดได้ว่าความไปตามพยานหลักฐาน นะเพราะอาชีพทนายเนี่ยมันต้องรับจ้างทั้งโจทก์จำเลยผู้ต้องหาหมด นะครับนะเราต้องทำได้หมด เราอย่าไปดัดจริตแหมทำเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็อีกรายก็คือเจ้าของร้าน เหล้าที่พานักร้องขึ้นไปนอนนักร้องก็ไปแจ้งความว่าข่มขืนเดี๋ยวเขาจะมาจ้างพี่เดพี่เดก็ได้ตังค์มาจ่ายค่าไวน์ค่ากับแก้มนะครับเพราะว่าเราเป็นคนติดเหล้าเมายา พอตกเย็นเราก็ต้องไปลงแดงนะแม่งลงแดง สังเกตกลางคืนในใครจะมาชวนกูไปสัมภาษณ์ที่ไหนแล้วไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะกูเมาแล้ว กูยังไม่รู้เลยกูชื่ออะไรพอหลังเลิกงานแล้วเนี่ย นะเพราะนั้นก็รายการพี่เดแม่งก็ตรงไปตรงมาใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็เข้ามาได้จุกรู อ่านคอมเมนต์นิดหน่อยนะ นะ <laughs> โอ้จุกรู โคตรน่ารักและจริงใจคือพี่เดนี่แหละครับชัดเจนครับนะไม่ต้องไปดัดจริตอะไรหรอกนะ คดีเช็คตัดสินจำคุกกี่ปีครับคดีเช็คนี่แหละเช็คเด้งใบละ1 ปีนะแต่ถ้าแม่งจ่ายหลายใบก็หลายปี นะครับมีลูกหนี้แม่งยังลอยหน้าลอยตาจ่ายเช็คเด้งแต่ก็ลอยหน้าลอยตาตังไม่จ่ายหรอกมีคนใครก็ไม่รู้ นะครับนะก็เรื่องการบ้านการเมืองช่วงนี้ก็ก้าวไกลนี่เขาก็ไม่ใช่ก้าวไกลไม่เรียกผิด พรรคประชาชนเขาก็เดินสายนะครับหาเสียงเดินสายนะราชบุรีพิษณุโลกจะมีการเลือกตั้ง นะเดี๋ยวพี่น้อง ชาวพิษณุโลกก็เลือกเอาจะเลือกใครราชบุรีจะเอาระหว่างฝ่ายประชาชนกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม อนุรักษ์นิยมก็จะอ้างเจ้าเนี่ยเขาเรียกพวกฝ่ายโหนเจ้านะสถาบันเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับพวกมึงมึงก็ไปเอาเข้ามาเป็นกลไกในการหาเสียงนะครับนะ นะสถาบันท่านไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกแต่พวกนี้ก็ไปโหนเจ้าเหมือนเคยเห็นพวกไอ้นั่นไหมทาซาน อยากจะเปลี่ยนในพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นพวกพรรคทาซาน นะหรือไม่ก็พรรคลิงพรรคชนีอะไรพวกนี้เพราะ